สวัสดีค่ะ พบกับเราในช่อง EluForex นะคะ ซึ่งเป็นช่องที่รวบรวม broker ในตลาด Forex ต่างๆ เอาไว้มากมาย รวมไปถึงข่าวสารดีๆ ให้คุณได้ติดตามนะคะ สามารถเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้จากลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาพูดคุยกันในเรื่องของ Social Copy Trade นะคะ ว่าคืออะไรมีประโยชน์อะไรกันบ้าง ในส่วนของ Social Copy Trade นะคะ หรือที่รู้จักกันดีในนามของ Social Trading นะคะ ก็คือการลงทุนรูปแบบใหม่นั่นเอง เป็นระบบการคัดลอกการเทรดของคนอื่น หรือการคัดลอกนักเทรดมืออาชีพนั่นเองนะคะ โดยที่เราเนี่ยไม่จำเป็นที่ต้องนั่งเฝ้ากราฟอยู่ตลอดเวลาตรงนี้ก็เหมาะมากๆเลยสำหรับนักเทรดมือใหม่หรือว่าผู้ที่ไม่มีเวลาในการเทรดเองนะคะ และตรงนี้ก็ยังสามารถที่จะช่วยควบคุมความเสี่ยงในการเทรดเองได้อีกด้วยนะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มีแพลตฟอร์มมากมายเลยที่ให้นักลงทุนเนี่ยสามารถที่จะใช้ในการ Copy Trade ได้นะคะ โดยการ Copy Trade เนี่ยสามารถที่จะทำบนเว็บไซต์ของ broker หรือว่าจะใช้ในการ Copy Trade บน MT4 และ MT5 ตรงนี้ก็สามารถที่จะทำได้เช่นกันค่ะ ในส่วนของผู้ที่เหมาะสมจะใช้ Social Copy Trade นะคะ จะมีกลุ่มไหนบ้างมาดูกันเลย กลุ่มแรกนะคะ ก็จะเป็นเทรดเดอร์มือใหม่ที่ยังมีประสบการณ์ในการเทรดเนี่ยยังน้อยอยู่นะคะ ไม่ค่อยมีความรู้ความชำนาญและก็ทักษะในการเทรดเท่าไหร่นะคะกลุ่มที่2นะคะก็จะเป็นผู้ที่ไม่ค่อยมีเวลาในการเทรดค่ะ ไม่มีเวลาที่จะนั่งเฝ้าหน้าจออยู่ตลอดเวลานะคะ ไม่อยากที่จะนั่งจ้องคอมเป็นเวลานานๆ และก็ไม่อยากที่จะคอยวิเคราะห์กราฟและติดตามการเทรดในทุกๆวันนะคะ กลุ่มที่3นะคะก็จะเป็นกลุ่มนักลงทุนที่ไม่ประสบความสำเร็จในการเทรดค่ะ นั่นก็คือกลุ่มนักลงทุนที่พยายามที่จะเทรดเองแล้วนะคะ บริหารพอร์ตเองก็แล้วแต่ก็ยังล้มเหลวในการเทรดค่ะกลุ่มที่4นะคะก็จะเป็นกลุ่มนักลงทุนที่ต้องการกระจายความเสี่ยงค่ะ ก็คือกลุ่มนักลงทุนที่ต้องการจะเทรดเองด้วย แล้วก็ copy trade จากคนอื่นด้วยนะคะ ตรงนี้ก็สามารถที่จะคัดลอกการเทรดจากผู้นำพร้อมกันหลายๆคนได้นะคะ เพื่อเป็นการกระจายความเสี่ยงในการเทรดค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาพูดถึงแนวทางการเลือกเทรดเดอร์มืออาชีพสำหรับการ Copy Trade กันค่ะ เทรดเดอร์ที่เราจะทำการ Copy Trade นะคะ ตรงนี้ก็ควรที่จะมีประวัติผลงานการเทรดย้อนหลังนะคะ อย่างน้อยๆเนี่ย1ปี เราอย่าดูเพียงแค่ผลกำไรอย่างเดียวนะคะ ตรงนี้จะต้องพิจารณาถึงระดับความเสี่ยงในการเทรดด้วย ลักษณะของการเทรดนะคะ เช่น ระยะเวลาในการถือออเดอร์นะคะ ยาวนานแค่ไหน มีการเปิด position เข้าวันหรือเปล่านะคะ มีผลกำไรเฉลี่ยอยู่ในระดับที่เรารับได้หรือไม่นะคะการเลือก Copy Trade นะคะ ไม่เพียงแค่ฝากเทรดแบบปากเปล่ากับบุคคลทั่วไป ที่ไม่มีการจดทะเบียน ไม่มี regulation อะไรที่รับรองนะคะ เราจะต้องเลือกใช้บริการจาก broker หรือว่าหน่วยงานที่มีใบอนุญาตนะคะ และก็มีการจดทะเบียนอย่างถูกต้อง หากเราเนี่ยขาดความรอบคอบนะคะ ไม่คัดเลือกหรือว่าไตร่ตรองให้ดีๆเนี่ยก็อาจที่จะเป็นอันตรายได้นะคะ เราจึงจำเป็นที่จะต้องมีความรอบคอบ รู้จักการคัดเลือกและก็พิจารณานะคะ ในการเลือกใช้ บริการของผู้นำและที่สำคัญนะคะก็ควรมีการกระจายความเสี่ยงในการเทรดด้วยค่ะมีคำกล่าวที่ว่านะคะหนึ่งในวิธีที่จะประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วก็คือการเลียนแบบทำตามคนที่เขาประสบความสำเร็จแล้วค่ะแต่อย่างไรก็ตามตรงนี้นะคะก็ควรที่จะฝึกฝนพัฒนาประสบการณ์หมั่นที่จะศึกษาหาความรู้ที่จะเทรดด้วยตนเองนะคะเพราะมันจะเป็นทักษะที่จะติดตัวเราไปตลอดแต่ถ้าหากคุณไม่มีเวลาที่จะนั่งเฝ้าหน้าจอไม่อยากที่จะเสี่ยงด้วยตัวเองจริงๆแล้วนะคะการ Copy Trade เนี่ยจึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เหมาะสำหรับคุณค่ะและในส่วนนี้นะคะก็สามารถที่จะสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมและอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ broker ดีๆได้ที่ Line ID @eluforex นะคะเพราะ Eluforex จะช่วยเลือก broker ที่ดีที่สุดสำหรับคุณได้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดการติดตามข่าวสารดีๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ